สวัสดีครับทุกคนเราได้เห็น technical detail ของ convolutional neural network กันไปแล้วนะครับ ว่า convolution มันคืออะไรนะครับ แล้วก็เราจะใช้ convolutional neural network ในการสกัด feature map ออกมาเพื่อเอาไปทำ classification ได้ยังไงบ้างนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีที่มัน practical นะครับ เวลาเขาใช้กันจริงๆเนี่ยเขาใช้เขา set up กันยังไงบ้างถึงจะได้ผลนะครับ โอเคจาก paper นี้นะครับ เวลาใช้จริงเนี่ยจริงๆ paper นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แต่ว่าภาพสวยดีนะครับ ก็คือจะเห็นว่าเขาใช้ฟิลเตอร์หลายๆ ขนาดใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราใช้เอ่อฟีเจอร์ขนาดเท่าไหร่ อันนี้คือขนาด สี่ ใช่ไหมครับ ก็คือเห็นไหมมันครอบคลุม สี่ คำถูกไหมครับ ท้ายสุดนี่คือเป็น sentence matrix นะครับ ก็คือเอาแต่ละคำเนี่ยมาแบบมา map เป็น embedding โดยที่อันนี้ขนาด unit เท่ากับ ห้า นะครับ อันนี้ฟิลเตอร์อันนี้เราใช้ทั้งหมดกี่ฟิลเตอร์นะ ในรูปนี้คือ หก ฟิลเตอร์นะครับ แล้วฟิลเตอร์ สอง อันแรกใช้ขนาด สี่ อันนี้ขนาด สาม ใช่ไหมอันนี้ขนาด สอง นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครอบรูด max pool นะครับ พอครอบรูดเสร็จมันได้เท่านี้ใช่ไหม เพราะว่าเออขนาดมัน สี่ แล้วก็ในประโยคนี้เรามีอยู่เท่าไหร่นะ มีอยู่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นะครับ เพราะนั้นมันก็จะขยับได้แค่ สี่ ครั้งถูกไหม มันก็จะขยับได้อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพราะนั้นมันก็จะได้ สี่ ตัวนะครับ ตอนที่มัน convolve มาแล้ว พอ convolve เสร็จเราก็ทำ max pool ใช่ไหมครับ โอเค ภาพสวยดีนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเออยังจำ convolution ไม่ได้ให้ให้ให้จำภาพนี้ไว้นะครับ เป็นภาพที่ดี เสร็จแล้วก็มีอีกฟิลเตอร์หนึ่งใช่ไหมที่ที่ที่ค่าที่อยู่ในฟิลเตอร์เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ เออ เสร็จแล้วก็เอามาเหมือนเดิมใช่ไหม รูดครอบรูด convolve นะครับ ครอบรูดคือ convolve นะครับ แล้วก็ max pool นะครับ ก็เป็นสีเอ่อแดงเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็ทำเหมือนเดิมกับเอ่อสีเขียวนะครับ แล้วก็สีเหลือง สีเขียวคือขนาดเท่ากับสามใช่ไหมครับ region size เท่ากับสามนะครับ ก็จะทำให้เห็นไหม output ก็จะยาวกว่าเดิม เพราะขนาดฟิลเตอร์มันเล็กเนี่ย มันก็จะใช่ไหมมันก็จะเออรูดไปได้ได้หลายครั้งนะครับ มันค่อยๆขยับไปได้ เพราะตัวฟิลเตอร์มันมันบาง ถูกไหมคราวนี้เราฟิลเตอร์บางกว่านั้นอีก สอง ใช่ไหมพอบางอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะทำให้ต้องคำนวณหลายรอบใช่ไหมมันเพราะมันขยับได้ได้เยอะ ขยับลงได้ได้หลายครั้งมากนะครับ ขยับได้ หก ครั้งใช่ไหมหนึ่งอ่ะลองลองทำให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะใช่ไหมสุดท้ายคือ much กับเครื่องหมายตกใจ อันแรกคือ I like ถูกไหมครับ มันก็จะได้เอ่อค่า output ออกมาเออมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วอ่ะพอ max pool ปุ๊บเราก็จะได้ feature map ออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น feature vector เลยที่เอาไปต่อกับ output layer ได้นะครับ แล้วก็ ทำ classification จะทำ binary จะทำแบบเอ่อ label กี่ label ก็แล้วแต่เรานะครับ หลายๆ label เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้จริงนะครับ แล้วก็เออจะใช้ขนาดหลายๆ ขนาดฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็หลายแล้วแต่แล้วก็หลายๆฟิลเตอร์ด้วย ก็คือจะได้จะได้มีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างหลากหลายกันนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าเออเราต้องใช้ bigram หรือ trigram หรืออะไรนะครับ หรือเวลาจริงๆ เอาไปใช้เนี่ยก็เอาขนาดที่มันพอเหมาะไว้ก่อน หก หรือ ห้า ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเออฟิลเตอร์ถ้าเกิดมันใหญ่เกินไปเนี่ยค่าบางค่ามันก็กลายเป็นศูนย์ไป นะครับ ซึ่งเราก็ทำให้สะดวกเราก็คือเออทำให้พารามิเตอร์มันก็เยอะเกินจริงๆนะนะ แต่ว่าถ้าเกิดเออถ้าเกิดทำให้ฟิลเตอร์มันเล็กลง มันก็จะเล็กลงเองได้นะครับ มันก็จะเซตบางบางอันเป็นศูนย์ไป มันก็จะไม่ มันก็มีไว้สวยๆ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอเค นี่คือการเออ set up นะครับ เวลาเวลาใช้จริงๆ ก็คือเออต้องเซตจำนวนฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็แต่เซตขนาดฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเค จาก paper นี้ครับ สองพันสิบสี่ เป็น paper แรก ๆ เลยอะที่ใช้ ซี เอ็น เอ็น เข้ามาเออในการทำ sentence classification นะครับ สองพันสิบสี่ เหมือนเก่าเนอะจริงๆ เมื่อมา เจ็ด ปีที่แล้วเองนะครับ คนก็ยังใช้อยู่นะ มันจะมี hyper parameter ต่างๆ เนี่ยที่เราต้องสนใจนะครับ ก็คือ embedding นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะ pre-train นะครับ ก็คือที่เราใช้สำหรับภาษาอังกฤษนะ คือ GloVe นะครับ เพราะ GloVe เขา train มาดีนะครับ มันจะมีขนาด สามร้อย unit นะครับ อันนี้เราไปดาวน์โหลดมาเองได้ activation function ก็คือ ReLU ก็จะใช้ ReLU นะครับ ก็คือแทนที่จะ convolve ตรงนี้นะครับ ตอนที่ convolve แทนที่จะเอามาบวกกันอย่างเดียว เรามาบวกกันแล้วก็เอาผ่าน ReLU เข้าไปด้วยนะครับ ReLU ถ้าจำไม่ได้นะครับ มันลักษณะแบบนี้นะ ก็คือมันจะเป็น ศูนย์ แล้วก็แบบนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นค่าอะไรที่มันเป็น negative เนี่ย มันก็จะกลายเป็นค่า ศูนย์ อะไรที่ค่า positive ก็เป็นเท่าเดิมนะครับ อันนี้คือ ReLU นะครับ ทบทวน filter size เนี่ยเขาก็เนี่ยเออให้มาหลากหลายไป สาม สี่ ห้า นะครับ แต่ว่าจริงๆก็ไม่จำเป็นนะ จะใช้ใช้แค่ขนาดเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็แต่ละขนาดเนี่ยมี ร้อยฟิลเตอร์ใช่ไหมก็ สาม ขนาด สามเนี่ยมี ร้อย ตัว ขนาด สี่ มี ร้อย ตัว ขนาด ห้า ก็มีอีก ร้อย ตัว รวมกันเป็น สามร้อย feature นะครับ เพราะว่าหนึ่งฟิลเตอร์จะได้หนึ่ง feature หนึ่ง feature map นะครับ โอเค drop out นะครับเขาเห็นไหมว่าเออเขาก็ set drop out เป็นที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้มัน overfit นะครับนี่ drop out นี่สำคัญมาก ใส่เข้าไปก็เพิ่มละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แอล ทู regularization ก็ใส่นะครับ แล้วก็ mini batch size เท่ากับ ห้าสิบ อันนี้คิดว่ามันเป็นสูตรละกัน เป็นสูตรอาหารละกัน ก็คือ ไม่ต้องทำตามเป๊ะก็ได้ แต่เราก็พอจะรู้ใช่ไหมว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันควรขนาดประมาณไหน word embedding ไม่ควรจะเป็น สองพัน ใช่ไหมควรจะเป็นหลักร้อยนะครับ ขนาดของฟิลเตอร์ก็ควรจะประมาณเนี้ยนะครับ สาม สี่ ห้าจำนวนฟิลเตอร์ก็จะควรจะประมาณนี้ร้อยกว่า สามร้อย อะไรก็ว่าไปไม่ใช่ สองหมื่น นะครับ drop out เราก็พอจะรู้ใช่ไหมว่าเท่านี้เท่านี้นะครับ มี batch size อันนี้ก็แล้วแต่ห้าสิบ หกสิบ อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามสิบ ก็ได้นะครับ อันนี้อยากให้เห็นเห็นเป็นตัวอย่างไว้เผื่อว่าเราไป train ซี เอ็น เอ็น จริง ๆ นะครับ หรือถ้าเกิดเราเห็นจาก paper อื่นๆเนี่ยเราควรจะเข้าไปอ่านแล้วรู้ว่า อ๋อ แต่ละอย่างมันคืออะไรแล้วเวลาเราจะเอามาใช้เองเนี่ยเราจะได้เอาดึงดึง hyperparameter ของเขามาใช้ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมา experimental result นะครับ ก็อันนี้ตรงแต่ละแต่ละคอลัมน์เนี่ยก็คือแต่ละ task นะครับ ก็คือมันมีพวก sentiment จะมีเอ่อ sub มี topic classification อะไรก็ว่าไป มีมีอยู่หลายอย่างก็เป็น text classification เฉยๆนะครับ เขาก็ลองกับแบบเอ่อหลายอย่างมากนะครับ ก็คือลอง สอง อย่าง อย่างอ่ะลองดูคู่แรก rand กับ static นะครับ rand คือ random word embedding นะครับ static คือใช้ GloVe โหลดเข้ามานะครับ ปรากฏว่าพอเราใส่ เห็นไหมพอเราใส่ embedding ที่มันดีๆเข้ามาเนี่ยผลดีกว่าเยอะมาก ได้ได้มาฟรีๆ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมโค้ดเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเราโหลดเอา GloVe เข้ามาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยก็คือต้อง train word embedding มาก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะจะจะนำ ซี เอ็น เอ็น มาใช้ควรจะไป pre-train word embedding มาดีๆนะครับ ต่อมา static กับ non static คืออะไร static กับ non static คือเราจะให้โมเดลมันปรับ word embedding ตอน train ด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดจะให้มันปรับเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่เนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ บางทีก็ไม่เพิ่มนะ <laughs> บางทีก็ไม่เพิ่มเหมือนกันอ่าก็จะได้เพิ่มมานิดๆหน่อยๆครับเปอร์เซ็นต์หนึ่งแต่จะไม่มันจะไม่ได้แย่ลงนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ที่จริงแล้วที่มันแย่ลงเนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปปรับเนี่ยแล้วมันจะมีคำที่อยู่ใน test set แต่ไม่อยู่ใน training set น่ะก็คือคำที่มันไม่ถูกปรับมันก็จะนิ่งๆอยู่ของมันนะครับ มันก็จะไม่สอดคล้องกับคำอื่นๆอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีข้อเสียของมันอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า training set เราไม่ได้ใหญ่พอที่จะครอบคลุมอะไรที่อยู่ใน test set นะครับ เพราะนั้นบางคำก็ถูกปรับ บางคำก็ไม่ค่อยถูกปรับ มันก็เลยไม่ประสานกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาเรา train เราเอาสิ่งที่ pre train มาแล้วเนี่ย มันถูก train พร้อมๆกันบน Data Set ชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะผสานกันนะ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ถูกแยกออกห่างจากกันขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็นก็เป็นข้อควรระวัง ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ไม่รู้ล่วงหน้าว่าตอนที่เรา train แล้วอะ coverage ของไอ้ vocabulary คำศัพท์ที่อยู่ใน training set กับ test set เนี่ยมันมันจะต่างกันขนาดไหน เพราะว่าเราไม่สามารถเปิดเอา test set มาดูได้ใช่ไหมเพราะว่าเป็นกฎเหล็กของเราว่าเราจะไม่ดู test set ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จริงๆไม่รู้นะครับ โดยทั่วไปแล้วก็ลองกับ validation set ก็ได้ว่าตกลงมันทำให้ผลมันดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับ ก็ต้องลองทั้งสองอย่าง โอเค สิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับของ ซี เอ็น เอ็น นะ ก็คือมันดีนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีกว่าโมเดลอื่นๆเสมอไปนะครับ เช่นลองดูอันนี้เห็นไหมครับ จะมีโมเดลอื่นในในสำหรับบาง task เนี่ยที่ทำให้ convolution neural network เห็นไหมว่า เอส วี เอ็ม เนี่ยของเก่ากึกเลยนะ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยยังดีกว่าของที่ดีที่สุดของเราคือ เก้าสิบสาม ของเขาคือ เก้าสิบห้า ไปแล้วนะครับ ก็คือ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยมันไม่ได้ชนะตลอดกาลนะ ก็คือมันก็ทำให้เออเป็นโมเดลที่ powerful ในระดับหนึ่ง แล้วก็ set up ไม่ได้ยากขนาดนั้นใช่ไหมแค่มี word embedding แล้วก็ตั้ง Keras อะไรก็ว่าไป ไม่ต้องสร้างฟีเจอร์เองด้วยนะครับ แค่กำหนดเอ่อ hyperparameter จูนให้มันเรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้จะได้ classifier ที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเอ่อ work มีความแม่นยำสูงนะครับ โอเค ซี เอ็น เอ็น Keras จริงๆ ง่ายมากเลยนะครับ Keras มันทำให้เราแค่เติม layer เข้าไปนะครับ ก็ที่เราต้องเติมเข้าไปจริงๆ เนี่ยก็มีแค่นี้เองนะครับ ก็คือใส่อะไรเข้าไปนะครับ ก็คือใส่ convolution neural network วัน ดี เข้าไปนะครับ ที่เรารู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเรารูดแค่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง มิติใช่ไหมครับ ก็คือ one dimension แล้วก็กำหนดให้เรียบร้อยใช่ไหมอันนี้สำคัญเลย ก็คือจำนวนฟิลเตอร์กี่จำนวนเออกี่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วแต่ละแต่ละอันเนี้ยขนาดเท่าไหร่ สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่าไป ใช้ activation อะไร ควรจะใช้ ReLU นะครับ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เขาเออเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่เขาคิดว่าเออ ReLU เนี่ยดีที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องเอามา max pool ด้วยนะครับ เอามา max pool ตามสูตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาต่อกับ dense network กี่อันก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็น output layer นะตรงนี้ โอเค จริงๆก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ embedding ที่เอามาใส่อันนี้ควรจะ pre-train มาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามาใส่ใน Keras นะครับ โอเคนะ พอถ้าเกิดเรา set up โดยที่เราไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย มันจะ random มา ซึ่งผลมันจะอย่างอย่างที่เราเห็นนะครับ มันแย่กว่าเยอะมากเลย ถูกปะแย่กว่าแย่กว่าเกือบทุกอันนะครับ ทุกอันเลยมั้ง เออ แย่กว่าทุกอันเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเออสร้างช่วยช่วยให้ classifier ของเรา work มากขึ้นอย่างง่ายๆนะครับ โอเค learning curve ของมันก็จะก็จะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ก็เวลา train ออกมาแล้วก็จะเห็นอะไรแบบนี้ก็เท่าคล้ายๆกับโมเดลอื่นๆที่เราเห็นมานะครับ ก็คือพอ train หลายๆ epoch นะครับ ก็จะเห็นว่า training accuracy เนี่ยมันจะอะไร มันจะสุดเพดานใช่ไหมก็คือมันจะได้เออได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เลยก็คือมันจำ data set ไว้อย่างดี แต่ว่าอันนี้อยากให้เห็นเห็นไหมครับว่า validation accuracy เนี่ยมันไม่ได้ drop อะไรขนาดนั้นเวลาเรา train ไปนานๆนะครับ แต่แต่ loss เนี่ยอาจจะสูงขึ้นนะครับ loss สูงขึ้นไม่เอออาจจะไม่เป็นไรก็ได้ ถ้าเกิดเราดูจาก accuracy อย่างเดียวนะครับโอเค เพราะฉะนั้นจริงๆ train เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดเราดูจากอันนี้ train สี่ epoch ก็น่าจะพอนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ต้อง train เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ก็ดู curve อันนี้ด้วยนะ เห็นไหมว่าพอ สี่เนี่ยมันดีขึ้นจริงๆ เสร็จแล้วมันก็ drop ลงนิดนิดนึงนะครับ แต่ว่าจาก loss เนี่ยจะเห็นชัดมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากให้มันเป็นอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะ train เอ่ออาจจะใช้ regularization นะครับใช้ แอล ทู ใช้เอ่อใช้เอ่อใช้ แอล ทู ใช้ drop out อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือต้องควรจะใช้ batch norm นะครับ ถ้าเกิดจะเอา ซี เอ็น เอ็น มาต่อกันหลาย ๆ layer ซึ่งเราก็ทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ก็แค่เออเติมเข้าไปตรงนี้นะครับ แทนที่จะต่อกับ dense ก็ต่อกับ conv หนึ่ง ดี ต่อไป มันก็จะทำให้ convolution เนี่ยมันไปต่อได้หลาย ๆ ชั้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของ NLP เองแล้วเนี่ยการต่อ convolution neural network หลาย ๆ ชั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะดีขึ้นตลอดนะครับ ผลยังไม่ค่อย consistent เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมีเวลาก็ลองได้ครับ ก็ลองต่อ convolution neural network เนี่ยหลาย ๆ เออหลาย ๆ ครั้งดูก็คือให้มัน convolve ของที่มัน convolve มาแล้วอย่างเงี้ยได้นะครับ ไม่ใช่ ก็คือให้มัน convolve feature map ของ convolution layer ครั้งที่แล้วได้นะครับ ก็จะเป็นบล็อกบล็อกไป แต่ว่าผลเนี่ยแล้วแต่เลยครับ มันมันไม่ไม่ไม่ค่อย consistent ขนาดนั้นว่ามันจะดีขึ้นนะครับ โอเค อันนี้อยากให้เห็นเอออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมาจากเออ lab ของผมเองครับที่จุฬานะครับ คือการทำการตัดคำด้วย ซี เอ็น เอ็น นะครับ ตอนนี้ระบบการตัดคำที่ดีที่สุดของภาษาไทยนะครับ คือการใช้ convolutional neural network นะครับ ลองดูลองดู task กันละกันอยากให้เห็นว่าเออมันเอาไปใช้ได้ยังไงนะครับ ก็ตัวอย่างนี้นะครับก็คือเราต้องการทำ classification นั่นแหละ โดยที่เราต้องการ classify แต่ละตัวอักษรนะครับ เช่นคำว่ากาลเวลาอย่างเงี้ยเป็น สองคำคือคำว่ากาลกับคำว่าเวลาใช่ไหมครับ label ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือมันจะเป็นศูนย์หรือหนึ่งนะครับ ถ้ามันเป็น หนึ่ง แสดงว่ามันเป็นตัวแรกของคำก็คือเราต้องตัดคำที่ตรงนั้นที่ตรงหน้าตัวอักษรตรงนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็เราตัดอีกทีตรงสระ A ใช่ไหมเพราะเป็นเป็นเอ่อเป็นตัวเป็นตัวอักษรแรกของคำนะครับ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น classification ได้นะครับ โดยที่เราต้องใช้ context ของเอ่อของตัวอักษรนั้นที่มันที่มันอยู่ในประโยคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมา classify แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวไปนะครับผม เราก็จะใช้ linguistics นิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือพลิกแพลงนิดนึงว่างั้นเถอะ คือแทนที่จะใช้ character เป็น character เนี่ยเราก็ดู character type ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้รวบรวมกันมากขึ้น พยัญชนะก็พยัญชนะ หรือเป็นสระก็เป็นสระนะครับ เช่นถ้าเกิดสระอาอย่างเงี้ย สระอาเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่เป็นตัวแรกของเอ่อของคำเลยใช่ไหมครับ เลยผมเลยแท็กว่า บี วี นะครับ ก็คือ back vowel ก็คือคือสระที่มันไปอยู่ข้างหลังนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ phonetic นะ คือเอ่อตัวตัวตัวอักษรมันไปอยู่ข้างหลัง แต่สระ A เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างหน้าของคำนะครับ มันมีความเป็นไปได้ เราเลยแยกกันออกมา สอง อันนะครับ แล้วมีพวกวรรณยุกต์อะไรทั้งหลายใช่ไหมวรรณยุกต์สระอุสระอูสระอึเนี่ยมันก็ไม่ควรจะขึ้นต้นคำเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้ไอเดียของภาษาศาสตร์เนี่ยมาช่วย โอเค แล้วก็มีอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ syllable นะครับ ก็คิดว่าเออการตัดพยางค์เนี่ยมันง่ายนะครับ ตัดพยางค์นี่มันมันไม่ค่อยมีความกำกวมอะไรของมันเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราก็ใช้กฎในการตัดได้ ก็คงตัดผิดบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือใช้เป็นเป็นตัวช่วย เป็นตัวเสริม เผื่อว่ามันตัดถูก มันจะได้มีเอ่อคำบอกใบ้มากขึ้นว่า เอ๊ะ มันน่าจะนั่นนะ เช่นคำว่าการอย่างเงี้ยกอาลอการเนี่ย มันควรจะเป็นคำของมันเองแล้ว เพราะว่าบางคำเนี่ยมันมันแค่มีพยางค์เดียวนะครับ จริงๆในภาษาไทยเนี่ยคำหนึ่งพยางค์อะเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา detect คำหนึ่งพยางค์ไปได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยเออในการตัดคำอื่นๆได้อีกมากมาย เพราะเราตัด choice ไปเยอะมากแล้วนะครับ ก็step เดิมนะครับ เราก็ใช้จะใช้ ซี เอ็น เอ็น นะครับ เออเราจะใช้ embedding หลาย ๆ อันนะครับ embedding หลาย ๆ อันมาต่อกัน ก็คือจะใช้ character embedding นะครับ ก็คือจากสระ R เนี่ยเราจะ map ไปที่ embedding อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ character type นะครับ ก็คือสระหลังใช่ไหมมันเป็นสระที่อยู่ที่อยู่ข้างหลังตัวตัวพยัญชนะใช่ไหมครับ ก็จะได้ embedding อีกอีกชนิดหนึ่งไปนะครับ แล้วก็ในเมื่อสระ R เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ syllable นะครับที่เรียกว่าการเนี่ยเราก็ใช้พยางค์การเนี่ยมาเป็น embedding อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเอาเอา embedding สาม อันมาเรียงต่อกันนะครับในการ represent สระอาที่อยู่ในตำแหน่งนั้นของคำว่ากาลเวลานะครับ ก็คือตรงนี้นะ ก็คือจะเห็นนะครับว่าอะไรนะ เห็นไหมว่า สอง อันนี้เหมือนกันสีเหลืองๆ มันคือ character embedding ใช่ไหมก็คือสระอาเหมือนกัน แต่ว่าอะไร character type character type มันก็มันก็มันก็ควรจะเหมือนกันเนอะทำไมไม่เหมือนกันนะ <laughs> เออคราวนี้ syllable embedding ก็จะต่างกันถูกไหมเพราะมันมันอยู่คนละพยางค์กัน แต่คำว่าการเนี่ยกอไก่กับลอลิงเนี่ยมันอยู่ในพยางค์เดียวกัน ก็จะได้ syllable embedding ที่เหมือนกันไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาต่อกันนะครับ การเอามาต่อกันภาษาอังกฤษเรียกว่า concatenation นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราใช้สิ่งที่เรียกว่า iterated dilated ซี เอ็น เอ็น นะครับ ก็คือเป็น dilation นั่นแหละนะครับ ก็คือการใช้เอ่อ dilated filter หลาย ๆ ครั้ง dilated filter คือยังไง คือมันถ่างออกใช่ไหม คือมันไม่ต่อกัน มันถ่างออกไป เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันครอบคลุม context ได้มาก ๆ โดยที่เราไม่ต้องเอาฟิลเตอร์ขนาด สิบสอง อย่าลืมนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราจะตัดคำจริง ๆ เนี่ย เราเราจะรู้ได้ไงว่าว่าตัวอักษรตัวนั้นเนี่ยมัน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 เป็นตัวแรกหรือเปล่า เราก็ต้องดูกว้างๆเลยใช่ไหมอาจจะต้องดูแบบ ห้า ห้า ตัวอักษรทางซ้าย ห้า ตัวอักษรทางขวา เพราะฉะนั้นฟิลเตอร์ของเราต้องขนาด สิบเอ็ด นะครับ ขนาด สิบเอ็ด มันเยอะมาก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเราอยากจะควบครอบครอบคลุม context เยอะๆโดยที่ไม่ต้องเออใช้ฟิลเตอร์ขนาดใหญ่ เราใช้ dilation filter นะครับ แต่เวอร์ชันนี้ของ paper นี้ของของอัตคัตนะครับ ก็คือจะใช้ iterated เอ่อ dilated filter นะครับ ก็คืออันนี้มันจะเป็นอีกอันนึงอะแต่ว่าไอเดียคือต้องการจะครอบคลุม context เยอะๆนะครับ สุดท้ายพอเราได้ เราเราได้ฟีเจอร์มาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็มาต่อกับ output layer ธรรมดานะครับ ก็คือเออพอได้ฟีเจอร์มาเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไป classify นะครับ เพราะนั้นโมเดลที่เราได้มาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโมเดลที่ค่อนข้างเล็กนะครับ เป็นโมเดลที่เล็กมาก เพราะว่า character จริงๆ มันมีไม่ได้เยอะเท่าไหร่ syllable ก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ character type ก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ เพราะนั้นจำนวน embedding เราไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ด้วยความงกของเราเราใช้ dilated filter ใช่ไหม filter ของเรามันก็จะเล็กด้วยนะครับ มันจะเออมันจะมีจำนวน parameter น้อยมาก เพราะฉะนั้นทำให้เครื่องตัดคำอันนี้มันเร็วในระดับหนึ่งนะ เร็วกว่าของของอันที่เราแล้วมานะครับ โอเค ก็จะเห็นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ ซี เอ็น เอ็น เนี่ย เออ ก็จะดีกว่า เออ การใช้ dictionary ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กลายเป็น เก้าสิบห้า ซึ่งก็เยอะนะครับ แล้วก็ดีกว่า Deep Cut นิดนึงด้วย Deep Cut เก้าสิบสี่ Deep Cut ก็ใช้ ซี เอ็น เอ็น เหมือนกันนะครับ ใช้ ซี เออใช้ ซี เอ็น เอ็น ที่ใหญ่กว่ามาก แล้วก็ทำให้ช้ากว่าเยอะนะครับ ช้ากว่าประมาณ สามสี่ เท่าทีเดียวนะครับ การตัดคำเป็นเป็นเป็นด่านแรกๆนะครับ ก็เลยต้องต้องทำอะไรให้มันเร็วหน่อย เพราะไม่งั้นเออถ้าเกิดด่านแรกช้า ด่านอื่นๆ ก็ไม่ได้ทำอะไรกันพอดีนะครับ ยิ่ง Data เรามีเยอะๆ เราต้องตัดคำตลอดเนี่ย มันก็ทำให้ล่าช้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็นเนี่ย out of domain แล้วก็พอทำได้ดีด้วย พอเรา train กับเออ data ที่มันเป็นประกาศของ government ธรรมดาเนี่ย เอามาใช้กับ Twitter นะครับ right side คือ Twitter นะครับ แล้ว ที เอ็น เอส ซี นี่คือเป็นเป็นบทกลอนต่างๆนะครับ ก็คือเป็น historical corpus เนี่ย เออ มันก็ drop อยู่แล้วแหละ มัน drop ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ แต่ข้อสังเกตที่ได้อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คืออันนี้พอเรามาดู O O V recall นะครับ ก็ลองดูว่าคำที่ไม่อยู่ใน training set เลยอะที่เราไม่เคยเห็นเนี่ย เครื่องมันสามารถเรียนรู้ pattern ต่างๆของคำได้พอไหมที่ต่อให้เห็นคำที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ยังตัดได้ถูกต้องนะครับ ปรากฏว่ามันลดฮวบมากนะครับ ก็คือเครื่องตัดคำนี้มันก็ยังไม่ได้ดีจริงๆนะครับ ก็คือถ้า deep cut เนี่ยเราก็จะเห็นเท่าไหร่นะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็นของเราที่เราใช้ iterated C N N เนี่ยก็จะได้ประมาณ ห้าสิบหก หกสิบห้า พวกนี้นะครับ ก็ก็ยังถือว่าดีมากนะครับ ก็คืออันนี้แสดงว่าต่อให้คำที่เราไม่เห็นเนี่ย หนึ่งร้อย คำเราเราก็ยัง detect ถูกสัก หกสิบห้า ก็ถือว่าไม่ไม่เลวร้ายนะครับ อันนี้ อ่ะลองมาดู hyperparameter ให้เป็นประสบการณ์ให้เป็นสูตรนะครับ ก็คืออันนี้เราใช้ Adam Optimizer นะครับ ก็ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะ ก็จะเห็นว่า learning rate ก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นใช่ไหม rate weight decay ก็จะอยู่ประมาณนั้น เราก็จะได้ไปปรับได้ถูกต้องนะครับ จำนวนฟิลเตอร์ใช้แค่ สองร้อย ฟิลเตอร์นะ ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าถือว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ dense layer ตอนสุดท้ายเนี่ยเราใส่ hidden layer เข้าไปนะครับ ก็ขนาดแค่ สี่สิบเจ็ด ขนาดก็ต่ำอยู่ดีนะครับ ถือว่าถือว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างเล็ก ส่วน drop out เราไม่ได้ใช้เยอะนะครับ เราใช้แค่เอ่อ p เท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ซึ่งมันจะไม่ถูก drop เยอะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า drop out เนี่ยมันเหมาะสำหรับ โมเดลอะไรที่มันใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ไม่อยากให้มันแย่งความรู้กันใช่ไหมไม่อยากให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบกัน เราเลยต้อง drop ไปบ้าง เพื่อที่จะให้ทุก unit เนี่ยมันเก่งพอๆกันนะครับ แต่ว่าในใน ในโมเดลเนี้ยเออในในการตัดคำด้วย ซี เอ็น เอ็น เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เออ weight เยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับ ก็เลยไม่ต้องใช้เอ่อ drop out อะไรมากมายนะครับ ก็ สรุปนะครับในคลิปนี้เราก็ได้เห็นวิธีการเออ ใช้ ซี เอ็น เอ็น ในการเออเอาไป apply จริงนะครับ ว่ามันมีสูตรประมาณไหนเขา set up อะไรประมาณไหน โค้ดที่ใช้มันประมาณไหนนะครับ ก็ ขอจบการพูดถึงเออ ซี เอ็น เอ็น แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เออถ้าเกิดยังเอาไปใช้จริงๆ ก็ต้องมีการฝึกฝนนิดนึงเอา Dataset ไปใช้นะครับ แล้วลอง set up ซี เอ็น เอ็น ลองหา tutorial จากแหล่งต่างๆ แล้วลอง train ดูนะครับ เป็นโมเดลที่ train ค่อนข้าง ง่ายนะครับ ไม่ได้ train ยากอะไรขนาดนั้น ไม่ได้ใช้เวลาเยอะ ไม่ต้องใช้ จี พี ยู อะไรมากมาย ก็สามารถ train ได้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้ครับ